โควิด-19 ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ ซึ่งเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียน รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั้งในและก็ต่างประเทศว่าภายในสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ค่ะ ซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อน เราก็จะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลาวพันธ์
และดิฉันปนุพรม่วงเอก โดยในวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับพวกเราสองคนในวันศุกร์ที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 อันดับแรกเราไปเริ่มต้นอัปเดตกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยภายในสัปดาห์นี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ ดัชนีแกว่งตัวไซด์เวย์คล้ายคลึงกับตลาดหุ้นในภูมิภาคนะคะ หลังไร้ปัจจัยใหม่ๆเข้ามาสนับสนุน ประกอบกับยังมีความกังวลสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในหลายประเทศ ที่มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่บ้านเรายอดผู้ติดเชื้อภายในประเทศก็ยังคงเป็นศูนย์ พบเพียงผู้ติดเชื้อที่เดินทางมากลับมาจากต่างประเทศ ก็เรียกได้ว่าคนไทยตอนนี้ก็ยังการ์ดไม่ตกนะคะ
ค่ะทีนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงไตรมาส 3 กันแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูมุมมองของโบรกเกอร์กันดีกว่าค่ะว่ามีมุมมองต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไรกันบ้าง โดยบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้ชี้เซ็ตไตรมาส 3 ปีนี้ยังคงผันผวน แนะลงทุนหุ้นปลอดภัย หุ้นปันผล หุ้นที่มีแนวโน้มฟื้นตัวค่ะนายถนอมศักดิ์สารัชชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้ให้มุมมองไว้ว่าคาดว่าแนวโน้มตลาดหุ้นไทยไตรมาส 3 ปีนี้ยังคงผันผวนสูง และเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ 1,200 ถึง 1,450 จุด โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน ซึ่งต่างจากไตรมาส 2 ที่ผ่านมาที่เคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้น จาก 1,125 จุด ไปสูงสุดที่ 1,454 จุดเนื่องจากว่ามีสัญญาณเตือนจากหลายปัจจัยเสี่ยง เช่นการปรับลดประมาณการการเติบโตเศรษฐกิจและผลกำไรของบริษัทจดทะเบียน การระบาดระลอก 2 ของโควิด -19 เพิ่มความเสี่ยงของ W-shape Recovery ปัญหาการค้าจีนกับสหรัฐ อาจตึงเครียดมากขึ้น จากนโยบายการหาเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และในขณะที่เฟดนั้นเริ่มพิจารณามาตรการ Yield Curve Control เพื่อลดงบประมาณการใช้จ่าย ส่วน Upside Rise จะมาจากพัฒนาการของวัคซีนรักษาโควิด -19 และมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมของรัฐบาล ส่วนกลยุทธ์การลงทุนนายถนอมศักดิ์ได้แนะนำว่าหากอิงจากผลสำรวจของสำนักวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติสหรัฐ ปี 1964 ถึง 2015 พบว่าการลงทุนในหุ้นปันผลดีและหุ้นที่มีสถานะทางการเงินแข็งแกร่งจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่ากลุ่มอื่นๆในช่วงเกิดสภาวะวิกฤตถดถอย ดังนั้นกรุงไทยซิมิโก้จึงแนะนำพอร์ตลงทุนที่มี 1. หุ้นที่มีฐานะทางการเงินแข็งแกร่งหรือมีผลกระทบน้อยจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 2. หุ้น Dividend Pay และ 3. หุ้นที่มีแนวโน้มฟื้นตัวในระยะยาวค่ะ
มาดูกันทางด้านของฝั่งบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็มองโค้งที่ 3 ของปีนี้ ตลาดหุ้นไทยยิ่งปรับขึ้นไปยิ่งไกลพื้นฐาน แนะลงทุนที่หุ้นปัจจัยเฉพาะตัวและปันผลเด่นค่ะนายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการ ประเมินภาพรวมการลงทุนในช่วงไตรมาสที่ 3 ปีนี้ ยังมีหลายปัจจัยเข้ามากดดันการลงทุน โดยในต่างประเทศก็มีความเสี่ยงสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังคงเพิ่มขึ้นในหลายประเทศ ส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั่วโลก อาทิการเคลื่อนย้ายคน สิ่งของ การจ้างงาน และปัญหาสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐ ซึ่งมีแรงกระตุ้นความตึงเครียดของสถานการณ์จีนและฮ่องกงที่เพิ่มร้อนแรงขึ้นมามากขึ้นค่ะสำหรับในประเทศแม้สถานการณ์โควิด -19 มีแนวโน้มดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับหลายประเทศ แต่ภาพรวมของเศรษฐกิจในไทยทั้งปี 63 บริษัทเอเชียพลัสก็คาดว่าจะหดตัวถึงลบ 8.4% เมื่อเทียบกับปีก่อน ขณะที่เม็ดเงินขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากพรก. 3 ฉบับออกมาไม่เต็มที่ โดยรวมค่ะคาดว่าภาพเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลัง 63 หลังโควิด -19 จะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรก โดยประเมินเครื่องยนต์เนี่ยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยเกือบทุกตัว ทั้งท่องเที่ยว การค้าระหว่างประเทศ การบริโภคภายในประเทศ ส่วนการลงทุนเอกชนก็คือชะลอตัวลงอย่างแรงค่ะ คงเหลือแค่แรงขับเคลื่อนเพียงการใช้จ่ายของภาครัฐ และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เช่นงานก่อสร้าง งานประมูลโครงสร้างพื้นฐาน โครงข่ายโทรคมนาคม และมาตรการการกระตุ้นการบริโภคจากภาครัฐที่ยังมีอยู่ค่ะนายเทิดศักดิ์ก็กล่าวอีกว่ากลยุทธ์การลงทุนในไตรมาสที่ 3 ปี 63 นี้ เนื่องจากสถานการณ์ในปีนี้ความเสี่ยงจากหลายปัจจัย ดังนั้นการลงทุนจึงต้องเลือกหุ้นรายตัวที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวหนุน และกลุ่มหุ้นที่อิงกระแสการประมูลโครงการของภาครัฐ และมาตรการกระตุ้นการบริโภค เลือก บีกริม CPF CPALL InTouch Inset Cisco โดยประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของ SET Index อยู่ในประมาณ 1,250 ถึง 1,420 จุดค่ะ
มาต่อกันที่บริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่กัฟทุ่มเงินกว่า 1.92 ถึง 1.95 หมื่นล้าน ลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในทะเล ขนาดกำลังการผลิตติดตั้ง 464.8 เมกะวัตต์ที่ประเทศเยอรมนี นางสาวยุพาพิน วังวิวัฒน์ กรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงิน บริษัทกัฟเอเนจีดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนหรือกัฟเปิดเผยว่ากัฟ อินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้ง PET ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท ได้เข้าทำสัญญาซื้อขายหุ้นกับกลุ่ม Global Infrastructure Partner เพื่อซื้อหุ้นทั้งหมดของ BKR2 Holding ซึ่งถือหุ้นในสัดส่วน50%ในโครงการ Borkum Riffgrad 2 Offshore Wind Farm GmbH ด้วยโครงการมูลค่าทั้งสิ้นประมาณ 458 ล้านบาท ถึง 558 ล้านยูโร หรือคิดเป็นประมาณ 19,219 ล้าน ถึง 29,570 ล้านบาท ซึ่งโครงการ BKR2 เป็นโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในทะเล ขนาดกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ 464.8 เมกะวัตต์ ตั้งอยู่ในทะเลเหนือทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศเยอรมนี ซึ่งโครงการดังกล่าวนั้นได้เริ่มเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ ตั้งแต่เดือนเมษายนในปีที่ผ่านมา โดยมีสัญญาซื้อขายไฟ และสัญญาบำรุงรักษากับกลุ่มบริษัทเอสเตทเป็นระยะเวลา 20 ปีจากวันที่เปิดดำเนินการ นอกจากนี้โครงการ BKR2 ยังมีอัตรารับซื้อไฟแบบ Feed-in Tariff ที่รับกันโดยรัฐบาลประเทศเยอรมนีเป็นระยะเวลา 9.5 ปี หลังจากเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ และจะได้รับค่าไฟตาม Merchant Price โดยมีการรับประกันราคาขั้นต่ำสำหรับปีที่ 9.5 ถึง 20 จึงส่งผลให้โครงการดังกล่าวนั้นมีเสถียรภาพทางรายได้ในระยะยาวค่ะ
และมาต่อกันที่ WHA ค่ะมั่นใจว่าครึ่งปีหลังธุรกิจจะเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยธุรกิจโลจิสติกส์ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องตามธุรกิจอีคอมเมิร์ซและคอน sumer นางสาวจุรีพร จารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการบริษัทและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม บริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนหรือ WHA Group เปิดเผยว่าทิศทางธุรกิจในครึ่งปีหลัง 63 ทาง WHA Group ก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาธุรกิจใน 4 กลุ่มธุรกิจหลักของบริษัทอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะธุรกิจโลจิสติกส์ที่สดใสตามการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซและคอน sumer ธุรกิจนิคมอุตสาหกรรม เตรียมจ่อขายที่ดินภายหลังการคลี่คลายของโควิด-19 รวมถึงการเปิดนิคมอุตสาหกรรมแห่งที่ 12 ซึ่งเป็นโครงการนิคมอุตสาหกรรมแห่งที่ 10 บนพื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อรองรับการลงทุนทั้งกลุ่มลูกค้าในประเทศและต่างประเทศ อาทิจีน ญี่ปุ่น ที่ทยอยกลับมาลงทุนอีกครั้งหลังการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ที่มีการให้เดินทางออกระหว่างประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อภาคการลงทุน ทางนี้บริษัทคาดว่าในเร็วๆนี้จะเริ่มเห็นความชัดเจนจากการเซ็นสัญญาซื้อขายที่ดินอีกครั้ง และเชื่อว่าภาพรวมยอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรม สามารถกลับมาเติบโตได้ตามแผนในครึ่งปีนี้สำหรับธุรกิจสาธารณูปโภคคาดว่าจะมีการเติบโตการจำหน่ายน้ำมากกว่าครึ่ง ขายน้ำแก่ลูกค้ารายใหม่ ตลอดจนการเร่งการลงทุนในโครงการ Reclaimer Water สำหรับการให้บริการน้ำที่มีคุณภาพสูงในช่วงครึ่งปีหลัง และส่วนของธุรกิจไฟฟ้ากำลังการผลิตรวมแตะ 590 เมกะวัตต์ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ จากปัจจุบันซึ่งมีกำลังการผลิตรวมอยู่ที่ 569 เมกะวัตต์สำหรับธุรกิจดิจิทัลก็จากสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ให้ความสนใจในดิจิทัลมากขึ้น เป็นอานิสงส์ให้บริษัทได้รับการตอบรับอย่างดีจากลูกค้า นอกจากนี้บริษัทได้มีการลงนามในสัญญาการให้บริการ Data Center ให้บริการการเช่าพื้นที่วางเครื่องเซิร์ฟเวอร์จำนวน 109 ตู้ ในการนี้นะคะมีการให้บริการพื้นที่ทั้งหมดตลอดจนการได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ในการทดสอบระบบ 5G ร่วมกับผู้ใช้บริการเครือข่ายชั้นนำทั่วประเทศ ภายในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมของบริษัทค่ะ นอกจากนี้บริษัทก็เตรียมแผนการขายสินทรัพย์ของบริษัทเข้ากองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth หรือกองทรัสต์ WHART มูลค่าไม่เกิน 1,234 ล้านบาท และกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์เหมราชหรือกองทรัสต์ HREIT มูลค่าไม่เกิน 1,357 ล้านบาทและไตรมาสที่ 1 ปี 2563 กองทรัสต์ WHART และกองทรัสต์ HREIT มีอัตราการเช่าที่ 91.9% และ 95.3% ตามลำดับค่ะ โดยคาดว่าจะสามารถรับรู้รายได้ภายในไตรมาสที่ 4 ปี 2563 ซึ่งเป็นไปตามแผนและเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
มาต่อกันที่ TPS ผนึก Superb Com ตั้งบอร่วมทุน The Practical Superb Solution ซึ่งถือหุ้น 50% พร้อมลุยประมูลงานใหญ่ทั้งภาครัฐและเอกชนทันที นายบุญสมกิจเกษตรสถาพร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท The Practical Solution จำกัดมหาชนหรือ TPS เปิดเผยว่า บริษัทได้ร่วมทุนกับบริษัท Superb Com จำกัด จัดตั้งบริษัท The Practical Superb Solution จำกัด ซึ่งมีทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท และ TPS จะถือหุ้นสัดส่วน 50% ของทุนจดทะเบียนทั้งหมด โดยการร่วมทุนในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเข้าร่วมประมูลงานในโครงการขนาดใหญ่ ที่เกี่ยวข้องกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ทั้งของภาครัฐและก็เอกชน ส่วนภาพรวมการดำเนินธุรกิจในปี 2563 ยังคงมีทิศทางที่ดีขึ้น และบริษัทยังคงเป้าหมายรายได้ปีนี้เติบโต 15-20% จากปีก่อน เนื่องจากมีงานรอรับรู้เป็นรายได้หรือว่า backlog ที่อยู่ในมือประมาณ 624 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะสามารถรับรู้เป็นรายได้ในปีนี้เกือบทั้งหมด รวมทั้งมีการเข้าประมูลงานใหม่อย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการเติบโตในระยะยาว
ค่ะมาดูกันของฝั่ง AGE ค่ะก็ส่งซิกครึ่งปีหลังเตรียมกลับมาผงาดจอรับออเดอร์ถ่านหินบิ๊กลอตและเซ็นสัญญาขายขนส่งสินค้าเพิ่มเติม นายพนม กัวสถาพรประธานกรรมการบริหารบริษัทเอเชียกรีนเอเนจีจำกัดมหาชนหรือ AGE ผู้จัดหาการจัดจำหน่ายถ่านหินบิทูมิบัสหรือถ่านหินสะอาดเปิดเผยถึงภาพรวมธุรกิจครึ่งปีหลัง 2563 โดยคาดว่าภาคอุตสาหกรรมจะเริ่มฟื้นตัวตั้งแต่กลางไตรมาสที่ 3 ปี 63 ภายหลังการเริ่มทยอยผ่อนคลายมาตรการการควบคุมกิจการและกิจกรรมต่างๆให้กลับมาดำเนินธุรกิจได้ตามปกติมากขึ้นบวกกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องสำหรับในส่วนของ AGE ในช่วงที่ผ่านมามีการปรับกลยุทธ์ด้านการบริหารจัดการเพิ่มมากขึ้นโดยมุ่งเน้นถึงผลประโยชน์และความมั่นคงด้านอัตราการเติบโตของธุรกิจเป็นที่สำคัญทั้งในส่วนของธุรกิจถ่านหินและโลจิสติกส์ได้แก่การขนส่งทางน้ำทางบกรวมทั้งการให้บริการท่าเรือและคลังสินค้าแบบเต็มรูปแบบกว่าปัจจุบันธุรกิจโลจิสติกส์ก็ได้มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วล่าสุดเขาได้มีการทำสัญญาให้บริการโลจิสติกส์กับกลุ่มลูกค้ารายใหญ่ซึ่งจากปริมาณการขนส่งปริมาณรวม2ล้านตันหรือคิดเป็นมูลค่า340ล้านบาทซึ่งจากปริมาณการขนส่งดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามนโยบายการเพิ่มจำนวนเรือลำเลียงในปี 2563 ซึ่งจะส่งมอบในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จำนวนครบ 36 ลำ และมีรถบรรทุกครบ 51 คัน พร้อมทั้งเตรียมขยายท่าเรือที่ 4 ส่วนแนวโน้มโครงการธุรกิจถ่านหิน ประธานกรรมการบริษัทเอเชียกรีนเอเนจีหรือ AGE ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ปัจจุบันค่ะมีกลุ่มลูกค้ารายใหญ่ที่มีคำสั่งซื้อ Big Lot จำนวน 700,000 ตันเข้ามา ซึ่งจะทยอยส่งมอบในครึ่งปีหลังของปีนี้ ทั้งนี้บริษัทก็ยังคงเดินหน้าในการทำการตลาดต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในประเทศเวียดนาม จีน และกลุ่มธุรกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสร้างโอกาสการเติบโตทางธุรกิจนอกเหนือจากตลาดในประเทศค่ะ นอกจากนี้บริษัทก็ร่วมทุนของบริษัทคือบริษัท Ad Energy Solution จำกัด ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังที่คาดว่าโครงการซื้อกิจการโรงไฟฟ้าโซล่าขนาด 5 เมกะวัตต์สำเร็จและจะสามารถรับรู้รายได้ นอกจากนี้ธุรกิจจำหน่ายไอน้ำที่อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างโครงการและติดตั้งบอยเลอร์ขนาด 6 ตันเพื่อผลิตไอน้ำในกระบวนการการผลิตนั้นก็คาดว่าจะแล้วเสร็จได้รับรู้รายได้ในช่วงปลายปีนี้ค่ะ จึงเชื่อว่ารายได้ที่ตั้งไว้และปริมาณการขายถ่านหินที่ระดับ 3.5 ล้านตันจะสามารถทำได้ตามเป้าที่วางไว้แน่นอนค่ะ
เรามาปิดท้ายกันที่หุ้น IPO ค่ะ Eartech Environment ขาย IPO 600 ล้านหุ้น พร้อมพ่วงกรีนชู 60 ล้านหุ้น เล็งเทรดกระดาน MAI สิงหาคมนี้ นายเอกลินเหลืองวิทยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท Eartech Environment จำกัดมหาชน หรือ ETC เปิดเผยว่า บริษัทมีแผนเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ภายในเดือนสิงหาคม 2563 ด้วยทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 1,120 ล้านบาท และมีจำนวนหุ้นทั้งหมด 2,240 ล้านหุ้น ด้วยมูลค่าที่ตาไว้ 0.50 บาทต่อหุ้น โดยคาดว่าจะจำหน่ายหุ้นเพิ่มทุนหรือ IPO จำนวน 600 ล้านหุ้น และมีหุ้นกินชูอีก 60 ล้านหุ้น หรือว่าคิดเป็นสัดส่วนถึง 10% ของจำนวนหุ้น IPO เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนในสภาวะตลาดหุ้นผันผวนในปัจจุบันและนี่ก็คือข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียนรวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั้งในและก็ต่างประเทศที่พวกเราสองคนนำมาฝากคุณผู้ชมภายในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดที่ต้องการติดตามข่าวสารของเราเพิ่มเติม สามารถติดตามกันต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com
ค่ะหรือว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ
และในวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์เป็นประจำทุกๆวันศุกร์ในเวลา 18 นาฬิกาสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ